ผู้ป่วยมะเร็งช่วงทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะ สามารถทานหมูหยองแบบนี้ได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่างที่น้ำหนึ่งบอกไปค่ะ หมูหยองเองก็ถือว่าเป็นอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอาหารในจำพวกที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงของการทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะ เพราะช่วงที่เราทำคีโมหรือเคมีบำบัด ร่างกายเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย ท้องเสียท้องร่วงได้ง่าย แต่หมูหยองเองก็ไม่ได้เป็นอาหารต้องห้ามที่ห้ามทานเด็ดขาดนะคะ ใครที่อยากทานสามารถทานได้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ มันขึ้นอยู่กับส่วนผสมและวิธีการในการทำรวมถึงความสะอาด เราต้องคำนึงว่าถ้าเราทานหมูหยองก็แนะนำให้เป็นหมูหยองที่สดสะอาดใหม่นะคะ ดูให้ดีๆว่ามันสะอาดมันใหม่ไม่เหม็นหืนนะคะ ไม่เหม็นหืน อันนี้ก็ยังสามารถทานได้อยู่นะคะ หมูหยองเองนอกจากจะเป็นเนื้อสัตว์แล้ว ก็ยังมีสารปรุงรสต่างๆ รวมถึงน้ำตาลนะคะ ดังนั้นการทานในปริมาณที่มากเกินไปต่อเนื่องยาวๆ ก็ไม่ส่งผลดีกับร่างกายของเรา แต่ถ้าประเด็นคือว่าคนที่ทำคีโมหรือเคมีบำบัดนะคะ มันทานอะไรไม่ได้เลย อะไรก็ทานไม่ได้ คือมันทานไม่ได้เลย แต่ถ้าวันนี้คือสิ่งที่ทานได้คือหมูหยองเนี่ยมันทานได้อยู่ เอาเข้าปากแล้วมันกลืนได้อยู่ เคี้ยวได้อยู่ ถามว่าทานได้ไหม ทานเถอะค่ะนะคะ อย่างน้อยมันก็เป็นสารอาหารให้กับร่างกายเรา แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ต้องทานบ่อยแค่นั้นเอง อาหารแปรรูปต่างๆ เราต้องดูที่ความสะอาด ดูที่การผลิตนะคะ ถ้ามันขึ้นเหม็นหืนเมื่อไหร่ก็คือไม่กินดีกว่านะคะ หมูหยองทานได้ค่ะ ดูให้ดี ดูให้ที่มันสดใหม่สะอาดนะคะ